ทำไมต้องให้โอกาสโค้ชอ้นคุมทีมต่อ ทั้งที่ทำทีมไม่ชนะมาแล้วเจ็ดเกมติด พูดคุยพร้อมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคุยทศเวลา อี พี นี้ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่คุยทศเวลากับผมทศพลรัตนะนะครับอยู่กันเป็นประจำเช่นเคยกับ channel ของ SPORTBARTEAM นะครับ แน่นอนครับพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ปลอดภัยในการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเรื่องของฟุตบอลนะครับพูดคุยกันแบบปลอดภัยด้วยความคิดเห็นที่มีเหตุและก็มีผลนะครับเพื่อร่วมกันพัฒนาวงการฟุตบอลไทยไปด้วยกันนะครับ ประเด็นในวันนี้ของคุยทศเวลาที่จะมาชวนคุณผู้ชมทุกคนนั้นแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและก็พูดคุยกันก็คือทำไมยังต้องให้โอกาสโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชติคุมทีมโปลิศเทโรต่อไปในเมื่อทำทีมไม่ชนะใครมาแล้วถึงเจ็ดนัดติด ก่อนอื่นผมพาไปดูคำให้สัมภาษณ์ของโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชติกันก่อนนะครับโดยในด้านของโค้ชอ้นนั้นให้สัมภาษณ์เอาไว้แบบนี้ครับโค้ชอ้นนั้นบอกว่าตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะอย่างไรยังไม่รู้ว่าจะยังไงว่าจะไปต่อดีหรือไม่ดีตอนนี้ยังเหมือนเดิมผลงานไม่ดีครับด้วยการคาดหวังหลายอย่างแต่ว่าตราบใดที่ผู้ใหญ่ยังให้โอกาส ทางด้านของโค้ชอ้นเองก็บอกว่าก็ยังไม่ได้มีความคิดที่จะไปที่อื่น แต่เจ้าตัวก็ยอมรับครับด้วยผลงานที่มันไม่ดีถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่ตัดสินใจถ้าให้เขาต้องไปก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรตัวตัวเขาเองนั้นพร้อมที่จะรับทุกการพิจารณาของสโมสรอยู่แล้ว ด้วยเหตุผลอย่างนี้ที่โค้ชอ้นออกมาก็คือแน่นอนครับผลงานของเทโรนั้นมันดิ่งเหวเหลือเกินเจ็ดนัดแล้วที่พวกเขานั้นไม่สามารถจะชนะใครได้นะครับแล้วก็ เกมล่าสุดก็แพ้ให้กับทางด้านของเชียงรายไปด้วย ทีนี้ มาพูดกันถึงเหตุผลดีกว่าว่าทำไมยังจะต้องให้โค้ชอ้นนั้นคุมทีมต่อ ในใจของแฟนโปลิศเทโรเองก็อาจจะมีความคิดที่แตกต่างกันไปนะครับรวมไปถึงแฟนๆทีมอื่นที่มองเห็นทีมโปลิศเทโรของโค้ชอ้นก็อาจจะมีความคิดที่แตกต่างกันไปลอง comment กันมาครับว่าอยากให้อยู่ต่อหรือว่าอยากเปลี่ยนให้คนอื่นเข้ามาทำทีมบ้าง แต่ถ้าถามโดยส่วนตัวผมความคิดเห็นของผมผมยังอยากให้โค้ชอ้นนั้นอยู่ต่อ ทำไมถึงอยากให้โค้ชอ้นนั้นอยู่ต่อทำไมโค้ชอ้นยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องไป ผมบอกแบบนี้แล้วกันครับโปลิศเทโรอันดับหนึ่งเลยคุณต้อง รู้ว่า และก็นึกอยู่เสมอว่าทีมคุณเป็นทีมที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมา อย่าไปเทียบกับ บี จี ประทุมครับซึ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาแล้วเสริมทัพโหดมากหนักมากอันนั้นผมขออนุญาตตัดไปแต่ให้มองทีมที่เลื่อนชั้นขึ้นมาอีกหนึ่งทีม ร่วมกันนั่นคือระยอง เอฟ ซี ณ ปัจจุบันนั้นโปลิศเทโรอยู่ในอันดับกลางตาราง และก็ผลงานดีกว่าระยอง เอฟ ซี ทีมที่เลื่อนชั้นมาพร้อมๆกันเป็นอย่างมากนะครับอย่าลืมว่าโปลิศเทโรเพิ่งจะเลื่อนชั้นขึ้นมาบนลีกสูงสุด ปีนี้เพิ่งจะขึ้นมาใหม่เป็นปีแรกเพราะฉะนั้น ทีมน้องใหม่ทำได้ขนาดนี้ดีกว่าทีมที่อยู่ในไทยลีกมาก่อนหน้านี้หลายๆทีมผมว่านี่แหละโอเคแล้วสำหรับโค้ชอ้น ไม่จำเป็นจะต้องรีบเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใด ที่ผมพูดคือไม่ใช่ว่าในอนาคตถ้ามันยังแย่อยู่จะเปลี่ยนไม่ได้นะครับแต่ว่าณปัจจุบันยังไม่จำเป็นจะต้องรีบเปลี่ยนโค้ชอ้นออกนะครับ อีกเหตุผลหนึ่งซึ่งผมนำมาสนับสนุนผลงาน ของโค้ชอ้นว่าทำไมโค้ชอ้นถึงยังคงอยากจะให้เขาอยู่ต่อ ก่อนหน้านี้ก่อนที่ลีกของไทยจะพักเบรกโควิดไปนะครับผลงานของโปลิศเทโรถือว่ายอดเยี่ยมมากออกสตาร์ทด้วยการชนะบุรีรัมย์หนึ่งต่อศูนย์นะครับจากนั้นเอาชนะทางด้านของตราดได้แล้วก็พวกเขานั้นแพ้ให้กับ บี จี ประทุมไปศูนย์ต่อสามและก็เปิดบ้านเอาชนะสมุทรปราการไปหนึ่งประตูต่อศูนย์และหลังจากนั้นตัดเบรกครับ ตัดเบรกด้วยสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ทำให้กลับมาเริ่มต้นใหม่ใน matchday ที่ห้าเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน matchday ที่สิบเอ็ด สี่นัดแรกเนี่ยโค้ชอ้นได้ใช้ ทรัพยากรแล้วก็ตัวเนี่ยต้องบอกว่าแทบจะ full team ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกคูร่าไอแซคคอนนี่ควอนแตคี ควอนแตคีกับไอแซคคอนนี่ในตำแหน่งเกมรับเกคูร่าในตำแหน่งตัวรุกนะครับรวมไปถึงณรงค์จันทร์เสวกจตุรงค์พิมพ์คูณ อดิศักดิ์ศรีกำปัง อาทิตย์บุตรจินดานี่ได้ใช้หมดครบนะครับแต่หลังจากที่พักเบรกโควิดมา ลองไปนับกันดูครับว่าโค้ชอ้นนั้น ได้ใช้ตัวผู้เล่นสิบเอ็ดตัวจริงที่เขาต้องการเพียงแค่ทั้งหมดอะกี่เกม ผมเรียกได้ว่าผมแทบจะไม่เห็นสิบเอ็ดตัวจริงในชุดสี่เกมแรกของโค้ชอ้นในช่วงหลังจากพักเบรกโควิดมาเลย โดยเฉพาะเกมที่ต้องบอกว่าออกไปแพ้สุพรรณเละเทะแบบห้าต่อศูนย์เกมนั้นเป็นเกมที่ผมเข้าใจโค้ชอ้นเป็นอย่างดีเลยเนื่องจากว่า ผมได้พากย์เทโรมาพอสมควรครับแล้วก็เห็นได้ชัดเลยว่าหัวใจของเทโรในการลงเล่นในการอยู่บนลีกสูงสุดได้นั้น มีด้วยการผมมองอย่างนี้คือประตูอย่างประสิทธิ์พดุงโชคที่โอเคแหละอาจจะช่วงหลังฟอร์มหลุดหน่อยแต่ว่าช่วงแรกๆนะฟอร์มดีและคู่เซนเตอร์อย่างควานไตฮีกับไอซัคคอนนี่นี่คือส่วนสำคัญเลยแต่เกมที่เจอกับสุพรรณบุรีและแพ้ไปเละเทะเนี่ยพวกเขาไม่มีคู่เซนเตอร์คู่นี้ครับไม่มีไอซัคคอนนี่และควานไตฮีอยู่ทั้งคู่เลยเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยที่ทำไมถึงแพ้สุพรรณแบบเละเทะแบบนั้น โอเคละส่วนหนึ่งอาจจะฟอร์มประสิทธิ์นั้น drop ไปก็จริงแต่ว่าการไม่มีเซนเตอร์ตัวสำคัญคู่แนวรับที่เปรียบเทียบง่ายๆครับลิเวอร์พูลพอไม่มีเวอร์จิลฟันไดมันก็แกว่งเหมือนกันถูกไหมครับนั่นแหละคือเหตุผลที่ผมจะบอกว่าทำไมโปลิศเทโรของโค้ชอ้นโค้ชอ้นจึงจะต้องอยู่ต่อก่อนอย่าเพิ่งไปไหนขอให้โค้ชอ้นได้ทำทีมในแบบที่เขาต้องการจะทำตัวผู้เล่นกลับมาครบๆก่อน หลายคนบอกเอ๊ะแต่ว่าตอนออกสตาร์ทมาเกมแรกๆหลังจากเบรกโควิดมาก็ควานไตฮีก็อยู่นี่ไอซักคอนนี่ก็อยู่แต่สิ่งหนึ่งก็คือพวกเขาไม่มีเกรคคูร่าครับก่อนหน้านี้จรวดทางเรียบอย่างเกรคคูร่าเนี่ยโอ้โหเล่นงานเกมรับของคู่แข่งที่เจอกันเนี่ยได้หลายต่อหลายทีมเลยนะครับแต่ว่าเกรคคูร่าเพิ่งจะกลับมาร่วมทีมแล้วก็ได้เล่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมไม่รู้ว่าสภาพความฟิตเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากน้อยแค่ไหนนะครับเพิ่งกลับมาซ้อมกับทีมหลังจากที่พ้นการกักตัวไปแล้วก็เพิ่งได้เล่นจริงๆจังเพียงแค่ สองถึงสาม เกมเท่านั้นรวมไปถึงตัวอื่นๆที่เป็นตัวความหวังอย่างปฐมพล ก็มีอาการบาดเจ็บเข้ามาในช่วงหลังเหมือนกัน นี่เป็นสิ่งที่ผมมองว่าเทโรนั้น ยังไม่ได้ใช้เสร็จเพื่อนตัวจริงเหมือนในช่วงแรกๆที่ออกสตาร์ทได้ดีเลย เพราะฉะนั้นให้เวลากับโค้ชอ้นต่อครับอย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งรีบและเข้าใจโค้ชอ้นว่าเขาเจอสถานการณ์แบบไหนเขาเจอสถานการณ์ของตัวผู้เล่นที่ไม่พร้อมขนาดไหน ให้เวลาต่อจากนี้ครับ ไปดูโปรแกรมกันหน่อยโปรแกรมของโปลิศเทโรต่อจากนี้ที่น่าจะต้องให้เวลากับเขาแล้วก็ คิดว่าน่าจะ ได้อีกสัก สี่ถึงห้า เกมแหละแล้วก็ค่อยมาว่ากันว่าเทโรนั้น จะพิจารณาผลงานโค้ชอ้นต่อจากนี้อย่างไรนะครับ เกมต่อไปเจอกับ True Bangkok United แล้วก็ตามด้วยการเจอกับระยองซึ่งผมมั่นใจว่าเกมนี้เทโรมีแต้มแน่ๆแหละ ถึงแม้ว่าระยองจะฟอร์มดีขึ้นมาก็ตามการไปเยือนโคราชใน matchday ที่สิบห้าก็ยังถือว่ามีโอกาสเก็บแต้มได้เช่นเดียวกันรวมไปถึงการเปิดบ้านเจอตราดใน matchday ที่สิบหก และหลังจากนั้นก็จะเป็นการเริ่มต้นปีใหม่เลยครับไปวันที่สิบมกราคมเจอกับ บี จี ประทุมอีกหนึ่งครั้ง นัดที่ว่ามาแหละครับก็มีโอกาสที่ทางด้านของ โค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์โชติจะ ต้องการเกมสักหนึ่งเกมเพื่อการเพื่อเป็นการ พลิกกลับมาต้องการจุดเปลี่ยนแล้วครับสักหนึ่งเกมซึ่งผมมองว่าจุดเปลี่ยนที่ดีที่สุดอาจจะเป็นเกมเปิดบ้านเจอกับระยอง เอฟ ซี ที่พวกเขาจะสามารถดึงโมเมนตัมของทีมกลับมาได้เพราะฉะนั้นนี่เป็นเหตุผลที่ผมนำมาอธิบายครับว่าทำไมโค้ชอ้นจึงยังต้องอยู่ต่อบอร์ดบริหารอย่าเพิ่งรีบนะครับผมเชื่อว่าโค้ชคนนี้มีฝีมือผมได้เห็นกับตาในเกมที่ได้บรรยายโปลิศเทโรโดยเฉพาะเกมที่โค้ชอ้นทำให้ผมประทับใจมากคือเกมที่เอาชนะสมุทรปราการ ผมอธิบายเกมนั้นแบบนี้แล้วกันว่าช่วงแรกเนี่ยเทโร เปิดเกมรุกสู้กับสมุทรปราการแล้วเมื่อเห็นว่าบอลเร็วบอลเท้าต่อเท้าสู้สมุทรปราการไม่ได้โค้ชอ้นรีบปรับเกมตั้งแต่ช่วง สามสิบ นาทีแรกเลยนั่นคือไม่บุกสู้เล่นรัดกุมมากกว่าเดิมและสุดท้ายชนะ หนึ่งต่อศูนย์ เกมนั้นทำให้ผมประทับใจมากว่าโค้ชอ้นเองมีกึ๋นพอสมควรรู้ว่าลูกทีมต้องเล่นแบบไหนและตัวเขาเองเนี่ยคลุกคลีกับทีมนี้มานานผมเชื่อว่าเขารู้ครับว่าทีมต้องเล่นแบบไหนขอเพียงรอเวลารอจุดเปลี่ยนสำคัญสักหนึ่ง หนึ่ง pinpoint สำคัญที่จะทำให้เทโรกลับมาเป็นเทโรเหมือนในสี่เกมแรก เอาใจช่วยนะครับโปลิศเทโรของโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชติ คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรอยากให้เทโรเป็นอย่างไรอยากให้โค้ชอ้นจัดตัวอย่างไรลอง comment กันเข้ามาครับเดี๋ยวผมจะไปตอบทุก comment ตอบทุกคำถามเพราะนี่คือพื้นที่ปลอดภัยในการพูดคุยเรื่องของฟุตบอลนะครับในคุยทดเวลา ร่วมกันพัฒนาวงการฟุตบอลไทยไปด้วยกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ